อ่าทุกคนขาวันนี้นะคะ ตั้งแต่ที่ดิฉันจำความได้คือก่อนลาสิกขาดิฉันเคยมากราบเจ้าคุณอาจารย์ กับพี่ปองของดิฉัน และเราสองคนก็มูฟออกจากผ้าเหลือง วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันได้กลับมาเจอเจ้าคุณอาจารย์ แล้วก็แน่นอนนะคะ มาเจอเจ้าคุณอาจารย์ ก็เลยอยากให้เจ้าคุณอาจารย์ฝากอะไรอะไรกับทุกคนนิดนึงเป็นแง่คิด เจ้าคุณอาจารย์ขาทุกวันนี้เหมือนหนูก็ยังเห็นปัญหาอยู่สึกออกมาแล้วก็ยังเป็นปัญหาเหมือนชาวพุทธไม่ค่อยมีหลัก อาจจะเพราะตัวเองไม่ศึกษาคำสอนเลย ไปเชื่อครูบาอาจารย์ พระเทศพระสอนแล้วยิ่งพากันเทศกันสอน เรื่องที่หนูคิดว่ามันออกนอกทาง ไปบูชาอะไรที่ไม่ควรบูชา ไปศรัทธาอะไรที่ไม่ควรศรัทธา เจ้าคุณอาจารย์มีอะไรอยากเตือนสติหรือให้หลักกับพุทธศาสนิกชนบ้างคะ
หลักก็อยู่ที่พระถ้าพระทำถูกหลักประชาชนก็จะเข้าหาหลักได้ง่ายขึ้นแต่ถ้านำออกลูกลู่นอกทางประชาชนก็เว้งว้างหรือจับผิดจับถูกมั่วไปหมดโดยเฉพาะหลักอันแรก เอาคำสอนที่พุทธเจ้าบอกว่า ช่วยพระไปเผยแพร่หน่อยนะสามข้อเอาข้อแรกข้อเดียวก่อน
เจ้าค่ะ
ขอวิเคราะห์ว่า จง ทำสัพพปาปัสสะอาการนังปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจเนี่ย ให้เต็มกำลังแต่นี้ชาวพุทธเราไปเอาข้อสองก่อนทำบุญกันจังเลย จะครบวันเกิดครบวันน้องวันนี้อะไรก็ตามจะทำบุญก่อน ทำบุญให้ผู้นั้นผู้นี้ครูบาอาจารย์ก็แล้วแต่ ทำบุญก่อนไม่ยอมละบาปก่อนซึ่งหลวงพ่อชาเนี่ยเป็นพระเพชรน้ำหนึ่งของพระอีสาน ท่าน เจอคณะญาติโยมจากกรุงเทพนำขบวนกฐินพระป่าไปทอดได้เป็นหลายล้านแทนที่ท่านจะชื่นชมบอกโยมกรุงเทพนี่ศรัทธาดีนะจะมาขอบอกขอบใจไม่จะบอกโยม ละบาปเนี่ยดีกว่าทำบุญ และเปรียบเทียบดีด้วย ว่าละบาป ดีกว่าทำบุญคือถ้าคนทำบุญแล้วไม่ละบาปเหมือนคนแต่งตัวแต่ไม่อาบน้ำแต่ถ้าคนละบาปไม่ค่อยได้ทำบุญเหมือนคนอาบน้ำแต่ไม่แต่งตัว นั้นอยากให้สังคมชาวพุทธไทย อาบน้ำกันให้เต็มที่ละบาปกันให้เต็มที่ วันเกิดวันอะไรครบรอบอะไรของใครก็ตามขออย่าเอาเรื่องบุญเป็นใหญ่ เอาเรื่องละบาปเป็นใหญ่ ประเทศไทยจะน่าอยู่กว่านี้เยอะ คุกก็จะว่าง ลงศาลก็จะไม่ค่อยมีคดี ที่คุกแน่นจนมีคำพูดว่าวัดกำลังจะล้างตารางกำลังจะเจริญเพราะอะไร ทำบุญกันเหลือเกินเนี่ยเป็นดารานักร้องมาบอกผมก็นะ ฟังแล้วสะกิดสะกิดใจเขาบอกว่าไงนะตอนนี้บ้านเมืองมีปัญหามีวิกฤตหลายอย่างนั้นเราจะต้องทำบุญให้ประเทศ ทำไมเราไม่ลองคิดมุมกลับอีกทีหนึ่งเราจะละบาปให้ประเทศเราน่าอยู่
เจ้าค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ประเทศไทยสังคมไทย จะไม่มีใครไปก่อบาปก่อเวรก่อกรรมตอนนี้ หากินกับหากรรมหาโกงหาเวรกัน อุตลุดเพราะฉะนั้นลองมาเอาคำสอนข้อแรก เอาข้อแรกข้อเดียวก่อนแล้วค่อยๆขยับไปข้อสามข้อสอง
เจ้าค่ะ อ่ะฝากไว้นะคะทุกคนค่ะ
สาธุ หลวงพ่อครับแปด